เลยสวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าอาซีกกอกนะคะพ่อครัวใหญ่กลับหวนกลับมาแล้ว
ย้ายครัวมาอยู่ที่จำปาดงแล้วนะครับ ตอนนี้
เออนั่นแหละ
โอ้ยายเลยเหรอโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มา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 เพราะว่าเมื่อก่อนเสือก็จะทำประจำที่ครัวเรา
อยู่บ้านเต๋อก็ทำ
เนอะ
แม่ไปเต้นด้วยแบบ
โอ้อยู่บ้าน เต๋อก็ทำวิวก็เลี้ยงหลาน
ใช่เลี้ยงหลานค่ะ
นะตอนเช้านะมา
ได้ผัดไส้แกงไส้อันนี้แหละตัวนี้แหละ
ใช่ปลาส้มใส่แกง
อืมปลาส้มใส่แกง
มา
อ่า
ปลาแดงใส่ตำแต่ใช้ทั้งสองก็อร่อยทั้งสอง
อ่า อ่า
ครับผม
กระเทียมเรามีอยู่เนาะอ่ะกระเทียมนี้ถ้าไม่มีว่าจะเข้าไปเอาให้ที่บ้านป้า
ลาบแหนม บ้า ลาบแหนมลาบแหนมลาบแหนมนะ
จะมี อ่าแอนิแมนทำอะไร
แนนจะผัดผักบุ้งที่เราผัดเอง
ผักบุ้งไฟแดง
ฮะ
ที่เราผัดเอง
จ้าได้ถุงนี้ป่ะขยำ
มันหมดแล้วบ่ถุงมือตรงนั้นมันมีไหมตรงบนนั้นอะ
ตรงไหนครับ อ๋อมีมีถุงใส่อยู่อ่ะตัวนี้ก็ได้ครับ
ไม่ใช่นั่นถุงมือเออเออนั่นก็ได้
เออเอานั่นน่ะ
อันนี้มันใหญ่เกินมันหยับไม่ได้เลย
กระทะใหญ่เลยมีเลย
มาพี่
มา
นี่อันปะ
ใส่ได้ใส่ได้
แม่ให้บ้านนี่
ใส่ได้เออใส่เลย
ของเรานะ
ใส่ได้ฝากถ่ายไว้จะลงคลิป
ของเราเลย อ่าครับทำกับข้าวทานกันที่ครัวกลางนะครับ วันนี้ ก็มีอะไรทำมานั้นนะครับ วันนี้ก็มีแหนม แหนมหมูนะครับ เราจะยำแหนม ลาบแหนมนะครับ แหนมขยำไว้เรียบร้อย กับลูกโดดนะครับอืมมีลูกโดดด้วย ใส่ทีเดียวเลยมะนาวสองก่อนนะครับ เพราะว่ามันมีความเปรี้ยวอยู่แล้ว
มะนาวขอเนี่ยมันนั้นปลาน้ำมิสยา
อืม
เมื่อคืนว่าจะมาหาวิว แบบเป็นพื้นขาดไม่ได้แคบขาดเนี่ยเด็กแกก็เลย
เจ็บขาเลยแห้งแล้วเนี่ยค่อยแห้งเนี่ยขนาดทำบาเขาก็ยังเนี่ย
เดี๋ยวข้าวคั่วพริกขั่วมีไหมครับ
พี่ขั้วเนื้อปลุกเลยเดี๋ยวเดี๋ยวหาให้
ในอันนี้มันหมดระบอในถุงนะหมดระบอในครัวมันก็จะหมดแล้ว
ตรงไหน ฮะ
มันจะหมดแล้ว
โอ้ย
นี่
ในถุงหมดระบอ
ครับ เผ็ดไหม
พริกเผ็ดอยู่นะ
สุกแล้ว
มาลุย
ลุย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 อะขยำอ่าแล้วก็ถ่ายมือเต๋อนะอ๋อนี่นะแหนมถ้วยมันเล็กเกินไปปะ
ใช่ครับ หาหม้อที่มันมันพอดีก็ไม่มี มีแต่หม้อใหญ่
ใหญ่ทั้งเล็กเลย
อืม
โอ้โห อย่างนี้ก็สองเท่าคือสบายไอ้ย่า
ไปครอบครัวมาแล้ว
ครอบครัวมาแล้วนะ
ใช่ไหมคะ
แนนก็สไตล์แนนเนาะ
ใช่
อย่าลืมนะ ไปเอาคะน้าใหญ่ๆมานะ
ได้ค่ะเราจะเอามาทำ
ช่วงเย็น
เป็นเย็น
ตัวนี้ก็ได้นะ
โอ้เทเลย
เปลี่ยนหม้อแล้วครับถึงกับเปลี่ยนหม้อเลย
มันไม่เข้าเนื้อกัน
เออไม่เข้าเนื้อมันยำไม่
ต้องขยับนะ
ใช่
ยำยำไม่เต็มที่
ไอ้มันได้ผักเขือมอยู่ป่ะอยาก
ได้ได้เดี๋ยวย่าไปซื้อให้
ครับผม
คืออะไรอะ
ของเฉย
คือคือผักอะไร
ผัก
ใบมิ้นท์เหรอ
ใบมิ้นท์ใบมิ้นท์ใบมิ้นท์
ไม่ใช่ใบไผ่อะเหรอ
ไม่
แต่ละแน่อะค่ะ
ไม่ใช่ค่ะ สาระแหน่ใบมิ้นท์น่ะ
อ๋อเออ คนไทยเขาบอกสาระแหน่สิ
เราเราไม่รู้ไง
เออ
เราพูดแค่ผักเสริมไง
ผักหอม
แต่ละแน่
ผักเขิมเกิมเหรอ
รู้รู้เลย รู้เยอะรู้เลยว่าอยู่ภาคไหน
เออ ถ้าคนคนภาคกลางก็จะเรียกสาระแหน่เอามาใส่ลาบลาบปลาไปได้หมด
สาระแหน่ ใช่ อร่อยอร่อย
มันจะหอมมิ้นมิ้นนะ
ครับผม
มันจะหอมมิ้นท์มิ้นท์
เอามาทำโมจิโต้มันจะอร่อย
เออ
ได้จัง
อันนี้ก็มาหมดแล้วนะ
ใช่หรือเปล่าเนี่ย
เหนือ
อะไรใช่ใช่
เม็ดน้ำตาลป่ะ
อีสาน ใต้
ใช่
มาอยู่รวมกันแล้วนะ
ใช่
เฮฮาเลยทีนี้ เมื่อก่อน
อันนี้
ยัง
อันนี้เออเออผงชูรสจ้ะ
ผงชูรสหรือว่าน้ำตาล โอ้ถ้าน้ำตาลนี่ฮาเลยนะ
อ่าแล้วผงชูรส
เม็ดมันแปลกๆเนาะ
เออ
เออ มันเป็นชูรสยังไงผงชูรสที่ใส่ส้มตำอะ
อ๋อ
มันไม่ใช่ผงชูรสไอ้นั่นนะ
อืม
เมื่อก่อน ค่อยทอดไข่ให้ป้อมไปกกอกครั้งแรกใส่น้ำตาลป้อมมันก็ไม่พูดนะมันก็กิน
เห็น
ทีนี้ไอแอนมันมากินทำไมมันหวานแม่เออสงสัยจะใส่น้ำตาลให้ป้อม
มันอยู่กระปุกเดียวเนี่ย
เยอะเออใช่ที่บ้านมันไม่ถูก
นะ
เอ๊ะ
น่าจะโอเคแล้วแหละ
โอเคแล้วใช่ไหม
ป้าออกมาแล้วบอกย่า
ฮะ
ป้าออก
ยังไม่ออกมาเพราะว่าจะเข้าไปอยู่
ที่กินเหรอ
ที่ไหน
แกบอกแกจะไปแปดโมงบอก
โอ้ย
อ่าโอ้
ว้า
ว้า
ร้อย
ว
ว
เราต้องลองชิม
อิ่มมาก
ชิมหรือเปล่า
หลับ
อันนี้
เนี่ยมันก็อร่อยอยู่แล้วนะ
เสร็จแล้วใช่ไหม
เออใช่ เราเราจะตั้งฉายาเต๋อว่าไง ย่า
ไม่มีฉายาครับ
เสร็จหรือยังเสร็จหรือยัง
เสร็จแล้ว
ตักขึ้นมาเลย
เออ
น้าตักขึ้นมา
ตักมาให้มันแบบ ว้าวว้าวนี่วู ดอะ
เดี๋ยวชิมก่อน
ใส่อันนั้นก็
ชิม ชิม
ต้องใส่คุยธุระอยู่ที่สมอเนี่ย
อืม อืม
ถ้าวันนั้นแหละสงสัยพี่ต้อง
แน่ยังไม่ลงกระทะเลยเนาะ
เป็นทาง
โอเค
เป็นไง
เดี๋ยวรอก่อน
ลาบลาบแหนม
ถ่ายให้หน่อยสิ
ได้แป๊บนึงนะ
เออ
เข้าแต่คลิปนี้ก่อน
เป็นทาง
ไม่อันนั้นก็ได้ อันต่อเพนเลยว่าเพนเลยว่าอันออก
อืม
ดูดเอาอย่างนั้นว่าได้เลย
เป็นไง ฝีมือตัวเอง
อืม
อันเออส่งส่งให้กันก็ได้
โอเคแล้ว
ถึงจะไม่ไม่ไกลพี่ใครโตไม่ไกลพี่
อืม
นะ ติดกัน ไม่ไกลเราก็จะ
ถ้าชอบเผ็ดนี่ใส่อีกนิดนึง
มา แล้วเออต้องเผ็ดหรอกเพราะว่ากินไม่กินเผ็ด
โอเคครับ
อะมา ฝั่งคนสวยมั่งพี่กี้ฝั่งคนหล่อโอ้ยป้าจะบ้านรู้แล้วจะว่าไงอะมี
อะไรนะ
มีหัวคิดแล้วก็อย่างนี้
บอกที่ยังไง บอกหน่อยสิ
มีเหรอจะแหลกไหมไง
เสื้อจานบ่เนาะ
จะแหลกไหมคะ
ฮะ ในจานข้างหลัง
มันกระเด็นใช่ไหม
เสื้อจานเอา
เน้นเอาบ่
เสื้อจานเอา
เน้นเอาหมดไอ้มัน
เดี๋ยวเรามาต่อในการผัดของเอ็ดมินนะฮะ
เดี๋ยวขออีก
วันนี้ครัวคึกคืนเอ็ดมินเต๋อเอ็ดมินแอนนะ
เดี๋ยวนะดึงสองสามโอ
อ๋อฟักทองนึ่ง
้
หวานๆเลย
ฟักทองนึ่ง ตาซานเอามาเมื่อวานนี้นะคะ แหนมแนนก็จะทำ
ไม่มีใครกินกาแฟอะไรเลยเหรอแนน
เขาไม่กินกาแฟ
ไม่กินกาแฟกันเลยเหรอ
อืมไม่
ไม่รู้ว่ามีครับ
ไม่เหมือนแอน
มีอยู่ป่ะ
กาแฟกาแฟกาแฟตลาดหรือกาแฟนึง
กาแฟไอ้ซองอะ
กาแฟซองไปที่บ้านซื้อมาอยู่แต่มันไม่ใช่กาแฟเม็ดมันเป็นกาแฟ
มันมันกินไม่ได้กาแฟป้าไทยบ้านกาแฟผู้เฒ่า
มันเป็นกาแฟผู้เฒ่า
กาแฟลุงก็ไม่ได้มี
อืม
กาแฟดีดๆมันไม่มี
เดี๋ยวซื้อมาครับ
ป้าเอที่เลือกไข่เป็ด
นี่ไงข้างหลัง
มันมีไวไฟไหมอะ
ไม่ได้
ไข่เป็ดลุงเต่า
มันพุเลยเออ
อันเดนน่ะ
ตรงนั้นนั่งตรงโน้นนั่งตรงที่ย่าน่ะ นั่งตรงนี้มันไม่ถึง
ติดแก๊สให้หน่อยค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมัน
เครื่องลุงมันอะไรมันไม่ค่อยดี
มันไม่ค่อย
ยา
อืม
เห็นไหมเสือนั่งลงที่เสือจะไปนั่งอยู่ตรงนั้น
เคยเหรอ
อ๋อ
ตรงนั้นมันจะถึงอยู่
มาเอ้ยเบนโทรศัพท์เครื่องนั้นนี้เบน
เอาแค่เป็น
มากันยังไงอีก
เป็นเลยเป็นเลย
แล้วกูจะส่งเอานะ
อืม เอาส่งเอา
เครื่องนั้นลงคลิปก่อน เอาเครื่องนี้ไม่มีเลย
อืม
โทรศัพท์ตรงหลายเครื่องเลยนะมันยังทันเหตุการณ์
ใช่
อืม
สอนย่าหน่อยการส่งคลิปนะย่ายังไม่เป็น
ไม่เป็น
ได้ค่ะ
แต่ไปที่บ้านเป็น
ส่งคลิปสองเครื่อง
การอยากได้คลิปคนอื่นอะเป็นเป็น
เห็นไหม
นี่ไงเห็นอยู่บ่
โอ้โห
เปลี่ยน
เดี๋ยวเอาเนี่ยไปให้ล็อกกี้
คนละมุมเลยนะฮะตรงนี้
ป้าป้าได้บ้านดูให้ค่อยหน่อยเด้อ
คนละมุมคนละมุม
ค่อยจะเกลือล็อกกี้ก่อน
แอดแนนจะโชว์ฝีมือ
เราจะผัด
ไปหาป้าก่อน
ผัดผักบุ้งนะคะวันนี้
ก็แบบ เอาแบบนี้เลยนะคะ
เอาแบบนี้เลย
ไม่ต้องเผ็ด
ใช่ไหม
เอาใส่
ไม่รู้ว่าสูตรของไอ้
ฮะ
อ๋อนี่นะ
เอาไปที่ร้านกาแฟ
เราจะใส่
ไปออกกำลังกายที่
เอาไข่
ไข่เค็ม
แล้วก็ว่าโอเคก็ดีบอกแล้วก็มาเจอบอก
โอ้
ว้าว
ว้าวว้าว
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไปออกที่ร้านกาแฟ
ผัดผักบุ้งใส่ไข่เหรอ
เข้าใจนะ
ค่ะ
เวลาเราดูเราดูนะมันก็ไกล
ไข่
แต่ว่ามันเราอยู่ตรงนี้เนาะ
ไข่เป็ดนะคะ ไข่เป็ดเป็นสีเหลืองเนาะ
เออ ไข่ธรรมชาตินะอ๋อเออเออ
แค่มีเสือก็สายต่อลูกลูกได้
อ๋
ย่าอ่านย่าย่าอ่านเลย
อย่าเข้าไปในบ้าน
นี่ย่าอยู่นี่
เดี๋ยว
ถ้าตกลงทำเลิกขึ้นดอกเองได้
โอ้โห
อ๋อโอเคนะ
หลาย
คนละสูตรกับป้าที่บ้านนะคะคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะสวัสดีค่ะ
เราก็ทำ
นี่แหละของอร่อย
ต้องสำลัก
เล็งอยู่ป่ะเฮ้ย
ไฟ
อืมเล็งได้แรงอยู่
ผัดต้องแรงๆหน่อย ไฟเร่งเออนั่นแหละ
เออ
ผัดให้เทผักบุ้งให้มันฟูอย่างนี้นะ
ให้ไฟลุก
จริงไหมเต๋อ
แบบนี้ก็ได้
ถ้าไฟ ถ้าไฟไม่ลุกไม่อร่อย
เออ
น้ำอีกไหม
นี่นี่น้ำฝน
ป้าผู้ชาย.